นานหรือยังคะที่เปิ้ลไม่ได้เข้าครัวเนี่ย
หลายปีแล้วล่ะค่ะ
ว้ายตายแล้วไม่ได้เข้าครัวเป็นปีแล้วจะทำอะไรเป็นรู้ไหมคะนี่เรียกอะไร
อ๋อ ไม้ตีพริกค่ะค่ะค่ะ
<laughs> แม่เดียนนึกว่าจะเรียก
อ่า
เอ่อกะเบือนะคะตกอกตกใจวันนี้จะทำส้มตำเปิ้ลอาจารย์ว่าเปิ้ลเปิ้ลทำเองดีกว่านะโขลกเองแต่อาจารย์จะช่วยใส่เครื่องปรุงให้เธอโอเคไหม
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยนะคะ
ก็เลยถนัดโขกค่ะแต่ว่า
อ่ะลองโขลกนะคะเผ็ดมากไหมคะ พริกขี้หนูแค่
ก็
ห้าหกเม็ดแล้วพริกเม็ดใหญ่อย่างนี้ไม่น่าเผ็ด
ไม่ ไม่น่าเผ็ดหมดเลยอะค่ะอาจารย์
อ่ะหมด
เลยนะคะ
กระเทียมไหมคะ
ไม่ต้องแหลกมากนะคะอาจารย์
ไม่ต้องแหลกมากกระเทียมล่ะ
ต้องใส่ค่ะอร่อยค่ะอาจารย์
กระเทียมเธอไม่กลัวปากเหม็นหรอ
แหมก็เดี๋ยวไปแปลงเอาค่ะมันต้องค่ะ
เหรอคะแต่เขาบอกกระเทียมสดเนี่ยมันจะมีสารบางตัวที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล
ค่ะ
ทำให้ไขมันไม่อุดตันในผนังหลอดเลือดที่จะเข้าสู่หัวใจป้องกันการเกิดโรคไขมันอุดตันหรือหัวใจวาย
เป็นที่นิยมมากจะใส่ทั้งหมดเลยค่ะ
แต่บางคนแพ้นะคะอย่างอาจารย์ทานกระเทียมบางทีมันกัดปากเจ็บคอกระเทียมสดน่ะ
ก็เดี๋ยวมันตำดี
แล้วบางทีเขาก็บอกว่าเนี่ย หัวจุกสกปรกมีเชื้อรากินแล้วก็แทนที่จะปลอดภัยก็มะเร็งโซยตายอีก
ๆนี่เราถึงต้องล้างอย่างสะอาดอย่างนี้ไงคะค่ะล้างสะอาดนะคะค่ะ
เอาล้างค่ะเรียบร้อยนะคะวันนี้เราพูดจาอะไรเป็นวิชาการไปหมดเลยนะคะ ถั่วลิสงโอ้ยตายแล้วถั่วลิสงมีอัลฟาท็อกซิน
ก็โดนโจมตีเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าไม่ควรทาน
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
แต่ทำยังไงได้ละมันหอมอร่อยใส่ไปหน่อยแล้วกันนี่คั่วแล้ว
ค่ะ
นะทำความสะอาด
ก็เราไม่ได้เก็บนานเราของใหม่นะคะของใหม่
ไม่เก็บนานถั่วใหม่ โอเคค่ะหอมค่ะใส่ไปนะคะ
อาจารย์ต้องแหลกขนาดไหนคะเนี่ย
ก็ มันยังเหมือนยังไม่โดนอะไรเลยนะคะ เอ่อกุ้งแห้งอะค่ะเปิ้ล
ไม่ได้เข้าครัว
อาจารย์จะใส่กุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้งเนี่ยเขาบอกแคลเซียมสูง
ค่ะอาจารย์
แต่แหมเขาก็บอกว่ามีสีย้อมผ้าเป็นมะเร็งอีก
อันนี้ไม่ใช่สีอย่างนี้ค่ะเปิ้ลชำนาญเพราะสีย้อมผ้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
สีออกส้มแจ๋นกว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นกินได้ใส่ไปเลยค่ะ
กินได้กินได้ค่ะ
ถั่วฝักยาว ยาฆ่าแมลงอีก
นี่ โอ้โหปุ๋ยอีกค่ะ ทำไง
เอาเหอะกิน โขลกไป
เราก็ต้องมีอย่างอื่นมาช่วยอาจารย์เดี๋ยว
เออ
ค่ะ
เอาเหอะอย่าไปคิดมากเลย
ค่ะมันหลายปุ๋ยเลยเนี่ย
คิดมากแล้วก็อดตายกันพอดี
อร่อยด้วยอย่างส้มตำเนี่ยนะคะ
แหลก
เนี่ยได้นิดหน่อยอาจารย์ค่ะ
ไหนตำสิ
โอ๊ยเจ้าช่วยอาจารย์ไม่ใช่เป็นบังแล้ว
แกล้งพูดแกล้งค่ะไม่ได้เข้าหรอกค่ะ
ใจหายหมดเลยเนี่ย
แหมขนตาออกจะยาวปัดอยู่ขนาดนี้นะคะ อ่าไหนดูซิพอทนน่ะน่าเกลียดไม่มากแล้วเอาละละหวานไหม
มันต้องมีนะคะเพื่อมาตัดรสค่ะ
เธอชอบหวานไหม
ไม่ต้องหวานมากค่ะอาจารย์คะ ก็
แต่ฉันว่าส้มตำต้องหวานนะ
ส้มตำต้องหวาน จริงเหรอคะอาจารย์
อืมจริงพอหวานก่อนเสร็จแล้วพอกินไปเรื่อยๆนึกว่าหวานแล้วตายใจในที่สุดเผ็ดจนปากเยินตามหลัง
อ่ะสูตรของอาจารย์ค่ะ
แค่นี้ก็พอมั้ง แต่ปกติพี่ทำส้มตำพี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย เพราะหวานอยู่แล้วเข้าใจไหมคะ
เพราะ
มะนาวนะคะ
มะนาว
วิตามินซีพลึบเลย
ทีนี้ตำจะกระเด็นละค่ะเนี่ยเพราะมีน้ำ มะนาวฮะ คะมะนาว
อ๋อ
อาจารย์
<laughs> ขอโทษนะคะเรียนใส่เปลือกด้วยเพราะว่ายาเพราะว่าผิวมะนาวมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
citrus oil
เคยเห็นเคยเห็นอ๋อค่ะค่ะ
กลิ่นมันจะเหมือนช้ำๆเข้าปากแล้วน้ำลายมันจะวิ่ง
อ๋อค่ะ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 
และตัว citrus oil เมื่อเข้าไปอยู่ในท้องเนี่ยมันจะทำให้
โอ้โห
ไล่ลมท้องไม่ขึ้นไม่อืดแม่บอก
เป็นสูตร ไอ้เป็น เอาเคล็ดลับนะคะโอเค
เพราะเวลาทำน้ำพริกนะคะกะปิแม่จะปริ้นเปลือกมะนาวเมื่อบีบเสร็จ
อื
แล้วก็
ม
ใช้อีกด้านหนึ่งเนี่ยตากน้ำพริกกะปิออกจากครกแล้วก็ใส่ถ้วย
อ๋อ
ผิวมะนาวจะขูดกับครกแล้วน้ำมันมะนาวจะออกแก้ท้องอืดแม่บอก
โอ้โห นี่ต้องนับถือเลยนะคะภูมิปัญญา
อืม
มีมาตั้งแต่โบราณ
แต่เนี่ยมะนาวมันไม่ค่อยจะมีน้ำนะคะเรียนบันทึกเทปรายการทีวีช่วงนี้มะนาวแพงค่ะถึงแม้ฝนจะตก อืม เนี่ยดูสิไม่ค่อยมีน้ำเลยเนาะ
สามลูก ก็
นี่สองลูกนะคะ
เออสามสี่
สองลูกก็ยี่สิบแล้วนะคะเนี่ย
ตอนนี้ใช่ไหมคะราคานะคะอุ้ยแล้วครกนี้จะปาเข้าไปเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ยอาจารย์
ลูกละเกือบสิบบาทนะมะนาว ไม่เป็นไรหรอกเพื่อเปิ้ลฉันลงทุน
<laughs>
ฉันอดข้าวเที่ยงเนี่ย
นี่แต่แอบจำหมดทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยป้าน่ะ
โอ๊ยตายละโอ๊ย โอ๊ย แต่ว่าผิวมะนาวที่มีนะคะที่เลอะมือเดียนก็
น่าทานจังเลย โอ้เป็นประโยชน์อีกนะคะนั่น
เห็นไหมคะถึงบอกว่าทำไมถึงได้สวยตลอด เนี่ยเปิ้ลยืนทำแบบนี้ไม่มีทางสวยหรอก
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเวลาทำกับข้าวมันออกกำลังกายได้เปิ้ลก็ไม่เคยคิดเนี่ยเวลาตำเสร็จเปิ้ลก็
อ๋อ
โยกไปอย่างเงี้ยเอ็กซ์ไซส์ได้ไม่น่าเธอได้แบบไม่พริ้วเอามันต้องประมาณอย่างนั้นอะค่ะพอค่ะ
อ๋ออย่างนี้ อ๋ออย่างนี้เหรอคะอ๋อ
น่ากลัวมากเลยถ้าจารุณีเข้าครัวนะคะใส่น้ำปลานิดหนึ่ง
อาจารย์ แต่แล้ววันนี้ว่าจะทำกับข้าวเมื่อไหร่ที่บ้านเนี่ยต้องคิดถึงอาจารย์มากเลยเพราะต้อง
ใช่ต้องสนุกค่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่เขาก็คาดหวังว่าจารุณีจะทำกับข้าวเก่งผิดหวังไปแล้วนะคะ
ก็ทำได้ทานได้คนเดียวค่ะ
อื
โชว์ไม่ได้นี่เกลือน
มมีปลาแมคโครแรวันนี้ใช้ ที ซี บี
เกลื่อนไปหมดเลยนะคะเนี่ยอาจารย์
อ่ะเอาช้อนใหญ่ๆเอาเอาเอา
อยู่นี่ค่ะอาจารย์ค่ะ
คนสิหน้าตาเป็นยังไง
โอ้ใช่คนโขกนี่จะต้องคนด้วยทำไมบ้างอะ
อุ้ยทำไมมันดูแห้งๆอย่างนั้นละเปิ้ล ทำไมส้มตำเธอดูน่ากลัวจังไหนเธอเอาเอาช้อนมาสิ
ช้อนช้อน
ช้อนคันเล็กๆอ่ะ
ช้อนนี่นะคะ
อ่ะไหนเปิ้ลลองชิมสิเป็นยังไง
อันนี้ครบแล้วเหรอคะ
ครบแล้วนี่ฉันใส่ไปทุกอย่างแล้วเธอยังไม่รู้อีกเหรอลองชิมสิ
ครบรสแล้วเหรอคะ
ฉันไม่เชื่อละกลับบ้านแล้วถ้ายายเปิ้ลเกินกว่าเหตุ
อาจารย์ชิมอาจารย์อาจารย์ชิมช้อนเล็กนิดนึง
ไม่ถามจริงมันโอเคหรือเปล่า
ช้อนโอ้โหอาจารย์นี่
อ่ะโอเคแล้วก็อ่ะฉันเชื่อฉันเชื่อฉันเชื่ออ่ะ
เหลือเชื่อ อาจารย์ชิมนิดนึงก่อน
ไม่เชื่อไม่เชื่อฉันเชื่ออ่ะ
โอ้ว้าว
ว้าวว้าวยอดมันช่างยอดแล้วเกินอ่ะมะเขือ
อร่อยอร่อยมากเลย เดี๋ยวจะให้ใครมาเป็นเพื่อนชิมนะคะว่ามันโม้
อ่ะมะเขือ แต่ทีนี้ผู้บรรดาองุ่น
เอออร่อย
เดียนก็ใส่องุ่นนะคะอันนี้ Australian Seedless อันนี้เอ่อองุ่นเขียวนี่องุ่นดำนะคะเพราะ
ในเนื้อองุ่นนี่มีอะไรนะคะโพแทสเซียม
เขาบอกว่ากินเสร็จแล้วทำให้มันดูดีสดร่างกายสดชื่นแข็งแรงใช่ไหมคะ
จะไม่ให้ไม่อะไรลดอาการบวม
แต่ว่าเออมันหวานนะ
นะคะบวมน้ำบวมน้ำ แต่มันหวานมันมีน้ำตาลเยอะค่ะทานเป็นพวงนี่คงจะ
พอลดบวมเสร็จก็เป็นเบาหวานตายต่อนะคะชีวิตก็หนีไม่พ้นสักโรคเดียวนะคะอุ้ยอย่าตำมากแค่คนค่ะ
อ๋อแค่คนนะคะ
แค่คนนะคะ
อ๋อกดกดนิดนึงค่ะไม่งั้นมันจะเป็นเม็ดไปอยู่
อ๋อค่ะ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 
ค่ะ ค่ะ
เอาใส่โถปั่นเลยไหมคะแล้วเอาหลอดดูด
โอ้แต่อร่อยมากอาจารย์นี่เมื่อกี้อาจารย์ใส่น้ำตาล
เดี๋ยวใส่ขออนุญาตใส่แครอทเพิ่มเบต้าแคโรทีนนิดนึงดีไหมคะ
โอ้นี่ฝีมือฝีมือจริง บำรุงสายตา
เออใช่ใช่ใส่หมดไปก็เยอะไปนะ เยอะไปเยอะไป
อืม โอ้ยน่าทานจังเลยอาจารย์
น่าทานจริงเปล่าก็ไม่รู้
รสชาติเนี่ยเหลือเกินเลยอะค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเธอก็ตักใส่ตรงนี้มุมนี้ให้มันดูสวยงาม
ใส่แล้วเป็นจักรยาน
อ่ะ
นะคะตักเลยนะคะ
เอาค่อยตักใส่
อื
อ่าอุ้ยตายดูหน้าตาก็โอเคอยู่นะ
ม หน้าตาหน้าตานี่
อ่ะโอเคน่ากินเหมือนกันเปลือกไม่ต้องเอามาเอาคืนมาบ้างไปแต่ฉันใส่แค่พอมีกลิ่นเธอก็เอาเปลือกลงไปกิน
ไม่ต้องเหรอคะอ๋อ เปลือกเปลือกอ๋อจ้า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  อ๋อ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 เปลือกเอาคืนมานะคะเอาคืนมาคืออันนี้เอาแค่มีกลิ่น
เอาคืนเอาคืนคืน เออเออเออเอาเอาแค่พอมีกลิ่น
ค่ะที่จะน่าทานจังเลยอ่ะ
อ๋อ ตายแล้วดูน่ากินจังเลย เออเก่งนะตักได้กะลี่กะลาดดี <laughs> เก่งจังเลยตัก
เนี่ยกำลังจะปรับปรุงค่ะอาจารย์หนูว่าไม่เคยไม่เคยเป็นแม่บ้านได้นี่
ค่ะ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  อืมอ่าโอเคอ่ะพอทนพอทนน่าเกลียดไม่มาก พอสวยพอสวยอ่ะโอเค
โอ้โห
โอ้ตายหน้าตาโอเคนะ
โอ้ยน่าทานจังเลยมันยังไม่หมดไม่เป็นไรนะคะอาจารย์
โอ้ยตายตายตาย เก็บไว้ได้ครบค่ะเผื่อแม่ครัวบ้างเดียนก็เพิ่มโปรตีนนะคะใส่ปลาแมคโครเรลลงไปด้วยเพราะว่าบางคนก็ทำส้มตำเขาใส่ปูเค็มที่ไปอยู่เมืองนอกปูเค็มมันไม่มีแล้วนะแล้วบางทีปูเค็มมันไม่สะอาดจริงหรือเปล่ามันมีพยงพยาธิเดียนก็เลยให้คุณใส่ปลาแมคโครเรล
อาจารย์
ดูซิ
มันมีตัวนี้อีกอ่ะ
เห็น อะไร
ตัวตัว fruit fruit vinegar
อ้าวเหรอ
นี่ก็มีเพิ่งมีมานี่จริงๆเนี่ย
อ๋อลองใส่ดูสิลองใส่อ่ะลองสิ
ตัวเนี้ย
มันจะทำให้เพิ่มความเปรี้ยวและมีความเป็นผลไม้มากขึ้น
ใช่ แล้วโหอาจารย์มันมีประโยชน์จริงๆเราก็แบบเหยาะๆเหมือนกับแบบตอนใส่ในน้ำสลัดจริงๆค่ะ
แสดงว่าเราทำกับข้าวทุกครั้งเราก็เติมตัวนี้ลงไปเพื่อสุขภาพ
นี่ได้ประโยชน์มากเพื่อสุขภาพค่ะอาจารย์ที่อาจารย์บ่นๆมาอันนั้นอันไหนมีอุ้ยมีสีมีอะไรเนี่ยเขาดีท็อกซ์นะอาจารย์
อ๋อแสดงว่าไอ้นี้ปลอดภัยกว่ามะนาวที่ฉันใช้อีกเหรอ
โอ้โห ก็มะนาวก็อร่อยมันเป็นมันเป็นรสชาตินะคะแต่อันนี้มันเพื่อืสุขภาพนะคะต้องใส่ไปด้วยอาจารย์คะ
อ มก็นั่นน่ะสิโอเคค่ะ
ผ่านงานวิจัยหมดแล้วนะคะนี่อาจารย์คะ
อุ๊ยนี่ ดมสิ
หอมเอายังเหลือนิดนึงอาจารย์ทาน
ฉันรู้มา
ก็ทานน้ำตาม
ฉันรู้ว่ามันแพงฉันก็เลยจัดการซะละเรียบร้อย <laughs> เสร็จ
เพื่อสุขภาพค่ะ
ตายตาย จารุณีคะส้มตำองุ่นแถมเสริม fruit
ซุป vinegar
vinegar เพื่อสุขภาพอยู่ในนี้ด้วยน่าทานมากเลยคุณผู้ชมครับประเดี๋ยวเราให้คุณเปิ้ลจารุณีได้ชิมฝีมือของเธอสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปลากันต่อที่โต๊ะโน้นนะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม